สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้บ่าวตุ้มมานำเสนอผลงานครืนนกเขาใหญ่คือเก่านะครับ หก กรกฎาคมครับผมปีหกเจ็ดครับ นำเสนอผลงานครืนนกเขาครับผมนี่ครับเอาโฟกัสบ่ ห่วงเนาะครับเป็นเลสครับบ่เข้าสนิมครับเอ็นสีน้ำตาลพันหลักสีน้ำตาลครับสายเลี้ยงครืนเป็น พี อี สีน้ำตาลครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วนะครับเฮ็ดแล้วตอนนี้ก็สิโพสต์เลยนะครับ รางเก็บคืนครับผม เป็นเอ็นนะครับ พันด้วยลวดสปริงครับผม ดันทรงครับ หนึ่งชุดครับผมยี่สิบห้าบ่วงครับ หนึ่งชุดยี่สิบห้าบ่วงห้าร้อยรวมส่งครับผมเก็บปลายทางครับ เฮ็ดแล้วสี่ชุดครับพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดมา ได้มื้อสองมื้อแล้ว <laughs> เพิ่งแล้วมื้อนี้เนาะครับได้สี่ชุดครับมีงานพร้อมส่งเลยครับสี่ชุดครับพี่น้อง สนใจทักเข้ามาได้ครับศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่งครับบ่าวตุ้มครับ หรือสะดวกทักมาทาง Facebook ก็ได้ครับผม ผู้บ่าวพรานทำครืน แอดไลน์กับเบอร์โทรบ่าวตุ้มเลยเด้อครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง ทักกันเข้ามาได้ครับ